สวัสดี FC วันนี้ตอบคอมเมนต์นะมีคอมเมนต์จาก FC เม้นเข้ามาว่าที่รถควันมันไหลเพราะว่า แหวนลานมันหลวมจากกระบอกสูบนะครับวันนี้ผมจะทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูเพราะว่าเคยทำไปหลายครั้งแล้วก็ไม่ดูกันนะสาเหตุที่ควันมันไหลเนี่ยนะครับสาเหตุที่ควันมันไหลไม่ว่าคุณจะคว้านมาใหม่ก็ตามนะสาเหตุที่ควันมันไหลนะให้คุณมุ่งประเด็นพุ่งเป้าไปที่เรื่องของแหวนอัด2ตัวนะอันนี้แหวนอัด2ตัว2ตัวบนนะ แหวนอัด2ตัวบนเนี่ยให้คุณเอาใส่เข้าไปที่กระบอกสูบแล้วก็เอาไฟฉายส่องโดยรอบถ้ากระบอกสูบนะมันไม่สัมผัสกันกับแหวนถ้ากระบอกสูบไม่สัมผัสกันกับแหวนเนี่ย แน่นอนนะครับฟันธงได้เลยยังไงน้ำมันเครื่องก็ขึ้นห้องเผาไหม้นะครับแต่จากกรณีที่เขาว่าแหวนลานนะแหวนลานมันหลวมเนี่ยแหวนลานสองตัวเนี่ย ตัวบางๆเล็กๆเนี่ยมันหลวมเขาบอกว่ามันควันเพราะแหวนลานมันหลวมอ่ะเดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูนะครับว่า แหวนลานเนี่ยนะครับใหม่ๆเลยนะใหม่ๆเลยเราจะใส่เข้าไปกับกระบอกสูบแล้วก็เอาไฟฉายส่องให้ดู เราจะเอาใส่เข้าไปกับกระบอกสูบแล้วไฟฉายส่องให้ดูนะ คุณจะได้รู้ว่านะครับ แหวนลานกับกระบอกสูบมันไม่ได้สัมผัสมันไม่ได้สนิทกันนะเดี๋ยวให้ดูแล้วผมจะอธิบายไปด้วยว่าทำไม แหวนลานกับกระบอกสูบถึงไม่สนิทกันนะมันมีเหตุผลมันมีคำตอบเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ครับชุดลูกสูบแหวนที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะ33S นะเสือสูบก็นี่เลยนะ นี่125 cc นะมีโอ125อันนี้แหวนอัดนะอันนี้แหวนอัด2ตัวนะเดี๋ยวจะหาว่าเราเอาแหวนตัวโน้นตัวนั้นตัวนี้ไปใส่นะมันมีตัวหนังสืออยู่แหวนอัดเห็นไหมเราแยกออกไปอันนี้แหวนลานนะเราก็ใส่เข้าไปเนี่ยตัวนึงเนี่ยใส่เข้าไปเลยเนี่ยแหวนลานเนี่ยนะครับ ไปปั๊บ ยัดลงไป ไฟฉายส่องครับทีนี้เราจะเอาไฟฉายส่องให้ทุกท่านได้ดูนะว่า ไอ้ที่ผมบอกไปว่าแหวนลานเนี่ยมันจะไม่สัมผัสกันกับกระบอกสูบนะครับทำไมมันถึงไม่สัมผัสกันกับกระบอกสูบนะครับเดี๋ยวอธิบาย นะให้ทุกท่านได้ฟังไปพร้อมๆกันนี่แหละนะเห็นไหมคุณเห็นแสงไหม คุณเห็นแสงลอดระหว่างกระบอกสูบกับแหวนหรือยังนะครับคุณเห็นหรือยังน่ะเห็นไหม เห็นไหมเห็นยัง นะโดยรอบเลยแหละนะแหวนเนี่ยนะครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นกันยัง เห็นยังเนี่ย เห็นยัง นะครับนะโดยรอบเลย นะครับ ทำไมเขาถึงต้องออกแบบแหวนมาไม่ให้สัมผัสกันกับกระบอกสูบเฉพาะแหวนลาน คำตอบมันง่ายๆเลยนะครับในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานเนี่ยนะ ลูกสูบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยลูกสูบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงในจังหวะที่ลูกสูบเลื่อนขึ้น มันสลัดรถมันจะสลัดหรือว่าฉีดน้ำมันเข้ามาภายในกระบอกสูบพอมันฉีดเข้ามาปั๊บจังหวะที่ลูกสูบเลื่อนลงจังหวะที่ลูกสูบเลื่อนลงถ้าแหวนสนิทกันกับกระบอกสูบ นะในจังหวะที่ลูกสูบเลื่อนลงถ้าแหวนลานสัมผัสกันกับกระบอกสูบ 100% มันจะกวาดเอาน้ำมันที่ไหนเข้ามาไว้ในร่องตรงนี้มันจะเอาน้ำมันที่ไหนเข้ามาไว้ในร่องลูกสูบ นะครับแล้วเวลาเลื่อนขึ้นนะครับถ้าแหวนมันสนิทกันมันจะกระจาย น้ำมันใส่กระบอกสูบได้อย่างไร นะครับดังนั้นนะครับตัวรถเนี่ยนะครับตัวแหวนลานเนี่ยของมอไซค์ทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อเขาจึงออกแบบมาไม่ให้แหวนลานสัมผัสกันกับกระบอกสูบเพื่อ เวลาลูกสูบเลื่อนลงมาน้ำมันจะต้องเคลือบกระบอกสูบไว้เคลือบไว้เพื่อ นี่ไอแหวนสองตัวเนี้ย จะเอาอะไรหล่อลื่นถ้ามันกวาดลงมาหมดถูกไหมดังนั้นน้ำมันเครื่องจะต้องเคลือบกระบอกสูบแล้วก็หลงเหลือ ไว้นะเลี้ยงแหวนสองตัวเนี่ยนะครับ ดังนั้นหน้าที่ของแหวนลานหลักๆก็คือรับน้ำมันที่ฉีดเข้ามาภายในกระบอกสูบแล้วก็กระจายน้ำมันใส่กระบอกสูบแล้วก็เวลาลูกสูบเลื่อนลงมามันก็เก็บน้ำมันส่วนหนึ่งลงมาควบคุมปริมาณนะครับ ไว้ให้แหวนสองตัวบนด้วยนะครับทีนี้ การที่รถควันมันจะไหลมันไหลได้ยังไงอ่ะ คุณจะไปโทษเฉพาะแหวนลานไม่ได้เพราะว่าเดิมๆแหวนลานมันก็หลวมอยู่แล้วเขาออกแบบมาแบบนี้ การที่รถควันไหลเนี่ยถ้าสมมุติว่าคว้านมาใหม่เลย ถ้าคุณเอาแหวนอัดสองตัวเนี้ยถ้าคุณเอาแหวนอัดสองตัวเนี้ยใส่ลงไปภายในกระบอกสูบแล้วเอาไฟฉายส่องหัวกลางท้าย ส่องมาดีๆส่องดูดีๆถ้ามันไม่มีแสงลอดยังไงรถมันก็ไม่ควัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามท่านเอาแหวนอัดสองตัวบนตรงนี้ใส่ลงไปปั๊บไฟฉายส่องจุดใดจุดหนึ่งมีแสงลอด แน่นอนครับเวลาที่น้ำมันเครื่องมันเคลือบอยู่ที่กระบอกสูบเวลาที่น้ำมันเครื่องเคลือบกระบอกสูบแล้ว ลูกสูบเลื่อนลงพอลูกสูบเลื่อนลงปั๊บ มันกวาดน้ำมันลงไปไม่ได้เพราะว่ากระบอกสูบมันไม่กลมพอกระบอกสูบไม่กลมแหวนกวาดไม่ได้น้ำมันก็ลอดขึ้นห้องเผาไหม้ ก็เกิดอาการควันไหล กินน้ำมันเครื่องนะครับทุกท่านนะนั่นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับดังนั้นนะครับการที่รถควันไหลเนี่ยนะครับ มันไหลมาจากแหวนอัด2ตัวบนนี่แหละที่กวาดน้ำมันลงไปไม่หมดและ ทีนี้ข้อสำคัญเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับก็คือแหวนอัดตัวที่2จะห่างปากแหวนจะห่างกว่าแหวนอัดตัวบนเพราะต้องให้น้ำมันลอดขึ้นมาหล่อเลี้ยงแหวนตัวบนด้วย นะครับตรงนี้ให้เราเข้าใจตามนี้ แล้วทีนี้ นะครับถ้ากระบอกสูบมันไม่กลมล่ะก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ถ้ากระบอกสูบมันไม่กลมผลอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ลูกสูบเลื่อนถอยหลังลงมาเวลาที่ลูกสูบเลื่อนถอยหลังลงมา กระบอกสูบมีช่องว่างกับแหวนถูกไหมแรงอัดใต้ลูกสูบเนี่ยแรงอัดใต้ลูกสูบมันจะดันน้ำมันขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปห้องเผาไหม้เนี่ย นะครับมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดอาการควันไหลนั่นเอง นะครับทุกท่านเอาละนะครับในคลิปนี้ผมอธิบายเท่านี้ก็แล้วกันนะเชื่อไม่เชื่อ ศรัทธาสำนักไหนก็ไปดูสำนักนั้นได้สวัสดีทุกท่านครับ